ตอนที่ 13 ศึกใหญ่ปะทุ นี่เราจะต้องสู้กับทหารทั้งหมดนั่นจริงๆเหรอ
ไม่ว่าพวกมันจะมาสักกี่คน พวกเราจะต้องปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้เอาไว้ให้ได้ ให้ตายสิ ฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่าฉันจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ในชีวิต ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าฉันได้วางของเล่นพิเศษที่จัดเตรียมเอาไว้แล้ว
อย่าบอกนะว่าเธอ
ใช่เลย ข้าได้เตรียมกับดักเวทมนต์ต้องสาปเอาไว้ แน่นอนว่าณตอนนี้อยู่รอบหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวหมู่บ้านของฉันไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสนามรบนะเว้ย ข้าคือแม่ทัพเลมอนแห่งอาณาจักร นี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย ส่งตัวเจ้าเมืองออกมาซะ และหมู่บ้านนี้จะไม่ถูกทำลาย ฟังนะ หมู่บ้านนี้เป็นของพวกเราและเราจะไม่ยอมให้พวกแกยึดมันได้อย่างง่ายๆหรอกนะ เจ้าแน่ใจนะ นี่มันเป็นศึกจริงๆ หมู่บ้านนี้ไม่มีโอกาสที่จะรอด
เราจะต่อสู้จนกว่าหมู่บ้านนี้จะปลอดภัย
น่าผิดหวัง ทหารทุกหน่วย เตรียมตัว บุกมันเข้าไป
ทุกคนต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านของตัวเอง ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ระเบิดพร้อมทำงาน
เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะต้องมาอยู่ในจุดจุดนี้ แต่มันก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ในเมื่อเราเป็นเจ้าเมือง ปกป้องหมู่บ้านของเรา พวกเราอย่ายอมแพ้เด็ดขาด